สถานที่ท่องเที่ยวทางน้ำที่เราเคยเห็นหรือรู้จักนั้น ก็จะเป็นทะเล ทะเลสาบ น้ำตก ผืนน้ำที่น้ำนิ่งสงบ ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติสวยๆ และมักจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่หลายคนอยากไปเที่ยวพักผ่อนใช่ไหมล่ะ แต่รับรองว่าถ้าได้เห็นสิบสถานที่ท่องเที่ยวทางน้ำแปลกๆ ทุกคนต้องร้องว้าวแน่นอน เพราะแต่ละที่นั้นน่าอัศจรรย์สุดๆ และเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นเองด้วย ทะเลสาบลายจุด ถ้าพูดถึงเจ้าพ่อทะเลสาบก็ต้องยกให้แคนาดาเขาละ เพราะเป็นดินแดนที่มีทะเลสาบน้อยใหญ่มากที่สุดในโลก แต่ไม่มีทะเลสาบไหนจะแปลกเท่าทะเลสาบลายจุด เพราะพ่อเล่นมาอย่างกระจานสีร้อยหลุม ทะเลสาบแห่งนี้ตั้งอยู่ในรัฐบริติชโคลัมเบีย นอกจากน้ำจะแยกกันเป็นแอ่งๆจุดๆแล้ว แต่ละแอ่งยังมีสีต่างกันอีกต่างหาก ทั้งฟ้า เหลือง เขียว น้ำตาล ไล่เฉดสวยงามอย่างกับศิลปินคนไหนมาจัดวาง แถมยังมีแร่ธาตุต่างๆเข้มข้นมากที่สุดในโลกด้วย ปราสาทปุยฝ้าย สวยขาดใจปราสาทปุยฝ้าย ตุรกีส่งเข้าประกวดเกิดจากน้ำพุร้อนใต้ดินเอ่อท้นขึ้นมาเหนือผิวดิน แล้วทำปฏิกิริยาจับตัวจนแข็ง เกาะกันเป็นริ้วเป็นแอ่งดูคล้ายหน้าผาหรือระเบียงสีขาว ลดหลั่นเป็นชั้นไปตามภูมิประเทศ ดูเผินๆเหมือนสร้างจากหิมะ ก้อนเมฆหรือปุยฝ้าย จึงเรียกกันว่าปราสาทปุยฝ้าย ส่วนน้ำพุร้อนมีอุณหภูมิราวๆ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิกำลังดี น่านอนแช่ชิลๆ แถมยังมีสรรพคุณในการบำบัดโรคอีกต่างหาก ทะเลสาบสีชมพู เห็นแล้วอยากกินนมเย็นไหมล่ะ ทะเลสาบสีชมพู ตั้งอยู่บนเกาะแห่งหนึ่งในประเทศออสเตรเลีย มีความยาวประมาณ หกร้อย เมตร ขอบทะเลสาบปกคลุมด้วยแผ่นเกลือสีขาว รายล้อมด้วยดงป่าทึบเขียวขจีแน่นหนา น้ำในทะเลสาบมีสีชมพูหวานราวสีของนมเย็นหรือกลีบกุหลาบ และเป็นสีถาวร ทดลองตักมาใส่ภาชนะอื่นก็ไม่เปลี่ยนสี สันนิษฐานว่าเกิดจากแบคทีเรีย ผลิตสารทำให้ยิ่งโดนแสงก็ยิ่งแสดงสีมากขึ้น ระเบียงน้ำแร่ธรรมชาติ อีกสถาปัตยกรรมชิ้นเอกของธรรมชาติ ระเบียงน้ำแร่สีส้ม ตั้งอยู่บนเขาสูง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เมตร เหนือระดับน้ำทะเล ทางตอนเหนือของประเทศอิหร่าน มีอายุเก่าแก่ยาวนานนับพันปี มีลักษณะเป็นระเบียงหินอ่อนลดหลั่นกันหลายชั้น เอ่อท้นไปด้วยน้ำพุร้อนที่เต็มไปด้วยแร่ธาตุจากธรรมชาติ มีคุณสมบัติเป็นยารักษาโรคต่างๆ โดยเฉพาะโรคข้อรูมาตอยด์ ในช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิ น้ำแร่จะมีรสเค็ม แต่ช่วงปลายฤดู น้ำจะมีรสเปรี้ยวและเปลี่ยนเป็นสีส้ม ทำให้ระเบียงหินอ่อนกลายเป็นสีส้มงามจับตาจับใจไปด้วย หาดสีแดง ฉีกทุกกฎของทุกหาดบนโลกนี้ หาดสีแดง ณ ที่ราบลุ่มแม่น้ำ เมืองพานจิน มณฑลเหลียวหนิง ประเทศจีน เหตุที่มันแดงฉานได้ขนาดนี้ ก็เพราะทุกๆ ฤดูใบไม้ร่วง วัชพืชทะเลอย่างสาหร่าย จะเปลี่ยนสีไปเป็นสีแดงสด เปลี่ยนพื้นที่ชุ่มน้ำแห่งนี้ให้กลายเป็นชายหาดสีแดง สะพรั่งทุกตารางนิ้ว ราวกับพรมแดงเมืองคานก็ไม่ปาน แถมยังเป็นแหล่งธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางนิเวศวิทยาสูงมาก เป็นที่อยู่อาศัยของนกและสัตว์พันธุ์หายากนานาชนิดอีกด้วย หาดทรายแก้วกองขยะ จากกองขยะที่รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ธรรมชาติจัดสรรขัดเกลาจนมันกลายเป็นหาดทรายแก้ว เปล่งประกายแวววาว เดิมทีที่นี่เป็นขยะกองมหึมา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางการได้ทำความสะอาดครั้งใหญ่ แต่เศษเล็กเศษน้อยของแก้วและกระจกจำนวนมากยังฝังรากอยู่ในพื้นที่ หลายสิบปีผ่านไปธรรมชาติได้เข้ามาขัดเกลาเจียระไนเศษแก้วเกลื่อนกลาดเหล่านั้น ให้กลายเป็นวัตถุกลมมน หลากสีสันงดงามราวอัญมณี ตอนนี้เลยเกิดปัญหาใหม่ เพราะนักท่องเที่ยวแอบหยิบฉวยลูกแก้วกลับบ้านซะงั้น อืม ไอ้พวกมนุษย์นี่ยังไงนะ น้ำพุร้อนสีรุ้ง สวยจนลืมหายใจ น้ำพุร้อนสีรุ้ง อยู่ที่รัฐเนวาดา สหรัฐอเมริกา ชื่อฟลายไกเซอร์ ใช่ จะได้มาเพราะโชคช่วย แต่เพราะน้ำพุดูเหมือนกำลังบินอยู่ในอากาศ โดยน้ำพุแห่งนี้จะปล่อยกระแสน้ำให้พุ่งสูงขึ้นอย่างแรง ร่วมกับการปล่อยไอน้ำออกมาเป็นระยะ ถือเป็นปรากฏการณ์ที่หาดูได้ยากของโลก เดิมทีพื้นที่บริเวณนี้เป็นแหล่งน้ำขุดเจาะของเกษตรกร ความร้อนใต้ผิวโลกส่งผลให้พื้นที่การขุดเจาะในอดีต เกิดน้ำพุและสระน้ำขึ้นมา ส่วนสีสันสายรุ้งต่างๆ ก็เกิดจากการสะสมตัวของแร่ ทะเลสาบแห่งความตาย สวยแต่น่ากลัว ทะเลสาบแห่งความตาย อยู่ที่ประเทศแทนซาเนีย น้ำในทะเลสาบแห่งนี้มีความเป็นด่างสูงมาก ทำให้สัตว์ป่าที่ตายในแถบนี้ไม่ว่าจะเป็นนก หงส์ป่า ค้างคาว ซากของมันจะมีลักษณะแห้งและแข็ง คล้ายถูกแช่แข็งหรือถูกสตาฟเอาไว้ กลายเป็นงานศิลปะ สะท้อนความไม่เที่ยงของชีวิตที่น่าสยดสยองสำหรับมนุษย์ สำหรับชื่อเนตรอนนั้นเป็นชื่อแร่ธาตุที่พบเป็นจำนวนมากในทะเลสาบ ซึ่งเป็นแร่ธาตุชนิดเดียวกันที่คนอียิปต์ใช้ในการทำมัมมี่นั่นเอง ทะเลสาบยางมะตอย เป็นทะเลสาบยางมะตอยและเป็นแหล่งกำเนิดยางมะตอยตามธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ในเมืองลาบรี สาธารณรัฐตรินิแดดแอนด์โตเบโก ทะเลสาบแห่งนี้เป็นทะเลสาบที่ไม่มีน้ำ แต่ว่ามียางมะตอยที่กำเนิดขึ้นเองตามธรรมชาติอยู่เต็มไปหมด มีขนาดราว สี่สิบ เฮกตาร์ และมีความลึกราว เจ็ดสิบห้า เมตร ทางด้านของนักวิทยาศาสตร์นั้นเชื่อว่า ในส่วนของพื้นดินใต้ทะเลสาบ มีรอยเลื่อนของเปลือกโลกสองรอยมาบรรจบกัน และดันน้ำมันดิบที่อยู่ใต้ดินให้ขึ้นมาตามรอยแยกใต้ทะเลสาบ ซึ่งน้ำมันดิบที่ว่านี้ เมื่อผสมเข้ากับเศษกรวดหินดินทรายเป็นเวลานับล้านล้านปี จนทำให้กลายเป็นยางมะตอยตามธรรมชาตินั่นเอง ยางมะตอยที่ได้จากทะเลสาบแห่งนี้นั้น มีคุณภาพดีเยี่ยม และนี่เป็นอีกสาเหตุให้ยางมะตอยจากทะเลสาบแห่งนี้เป็นสินค้าออกที่สำคัญของประเทศตรินิแดด โดยถนนบางสายในเมืองนิวยอร์กก็ใช้ยางมะตอยจากที่นี่ไปทำถนน ทะเลสาบเดือด ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติมอนทรอยพิตอน รัฐโดมินิกา มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของโลก สาเหตุที่เรียกว่าทะเลสาบเดือด ก็เพราะในบ่อจะมีไอเดือดผุดขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา อุณหภูมิที่เคยวัดได้อยู่ที่ แปดสิบสองถึงเก้าสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นเพียงอุณหภูมิริมทะเลสาบเท่านั้น ส่วนตรงกลางบ่อยังไม่มีใครสามารถวัดผลที่แน่นอนได้ ตัวบ่อความกว้างของบ่อประมาณ หกสิบ เมตร ลึก ห้าสิบเก้า เมตร หากคนที่ต้องการเข้าไปท่องเที่ยว จะต้องมีสภาพร่างกายพร้อม เพราะตั้งอยู่ในป่าที่มีภูเขาและทางลาดชัน เดินเท้ากว่า สิบสาม กิโลเมตร